ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับการกลับมาของตำนานที่สาวกรถสมรรถนะสูงทุกคนรู้จักกันดี สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Lancer Evolution การกลับมาครั้งนี้หลังจากหายไปนานหลายปี Mitsubishi ได้นำ Evo กลับมาในรูปแบบที่ทั้งดุดันล้ำสมัยและทรงพลังพร้อมประกาศศักดาในยุคใหม่ของรถสปอร์ตที่แท้จริง เพียงแค่แรกเห็น Lancer Evolution สองพันยี่สิบห้า ก็สื่อถึงความเร็วและพลังได้อย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าสีดำทรงสปอร์ตตามแนวทาง Dynamic Shield โฉมใหม่ของ Mitsubishi ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ขยายไปทางซุ้มล้อเพิ่มความดุดันและลุคที่พร้อมจะพุ่งทะยาน ช่องดักลมขนาดใหญ่และช่องระบายอากาศบนฝากระโปรงมีไว้ใช้งานจริง ช่วยระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์เทอร์โบได้อย่างดี ด้านข้างของรถโดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ซุ้มล้อที่ขยายออกและล้อฟอร์จอน้ำหนักเบาขนาด สิบเก้า นิ้วหุ้มด้วยยางสมรรถนะสูงเสริมด้วยหลังคาและกระจกมองข้างที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อความเบาและความโฉบเฉี่ยวท้ายรถโดดเด่นด้วยสปอยเลอร์ขนาดใหญ่สไตล์แรลลี่ ท่อไอเสียคู่สี่ปลายและ diffuser ที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่า Evo รุ่นนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่มันพร้อมลุยสนามจริง เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความลงตัวระหว่างความสปอร์ตและเทคโนโลยีทันสมัย เบาะนั่งรีคาโร่ทรง bucket ให้ความกระชับในขณะขับขี่แบบเร้าใจ พร้อมความสบายสำหรับการใช้งานประจำวัน การตกแต่งด้วยด้ายเย็บสีแดงแผง soft touch แบบ Alcantara Airline คาร์บอนไฟเบอร์ให้บรรยากาศแบบรถแข่ง พวงมาลัยทรงตัดด้านล่างหุ้มหนัง พร้อม paddle shift ที่ให้ความรู้สึกแน่นมือ ข้างหน้าคนขับมีจอแสดงผลดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วปรับแต่งได้หลากหลายแสดงค่าประสิทธิภาพ G-Force และข้อมูลต่างๆของรถข้างกัน คือหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบจุดแปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมแอป Telemetric สำหรับวัดเวลารอบสนามและแรง boost ของเทอร์โบ เบาะหลังยังคงใช้งานได้จริงแม้จะมีพื้นที่จำกัดบ้าง แต่นั่นคือสิ่งที่ต้องแลกมากับสมรรถนะระดับสูงของ Evo ใต้ฝากระโปรงมิตซูบิชิจัดเต็มด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบเรียงให้กำลังสูงถึง สามร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยสี่สิบ ปอนด์ฟุตพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ พร้อมระบบ Active Yaw Control และ Torque Vectoring ที่ช่วยให้การควบคุมเฉียบคมเข้าโค้งแม่นยำและยึดเกาะถนนได้ยอดเยี่ยมในทุกสภาพอากาศ อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาน้อยกว่า สี่จุดห้า วินาทีระบบเกียร์ Dual Clutch หก สปีดตอบสนองฉับไวและนุ่มนวลไม่ว่าจะบนถนนสนามแข่งหรือเส้นทางคดเคี้ยว Evo คันนี้ก็พร้อมมอบประสบการณ์ขับขี่ระดับเทพ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง สี่ แบบได้แก่ Normal Sport Track และ Snow ให้คุณปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive ปรับตามสภาพการขับขี่ได้อย่างชาญฉลาด ให้ความรู้สึกมั่นคงแต่ไม่กระด้างแม้ใช้ในชีวิตประจำวัน ระบบเบรก Brembo พร้อมจานเบรกแบบมีช่องระบายความร้อนทั้ง สี่ ล้อช่วยหยุดรถได้อย่างมั่นใจส่วนอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนั้น ไม่ได้ประหยัดนัก แต่ใครจะสนใจเรื่องนั้นกับรถอย่าง Evo ล่ะ สำหรับราคาจำหน่าย Mitsubishi Lancer Evolution สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท หรือราวเครื่องหมายดอลลาร์ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ และหากเลือกออปชั่นเต็มที่ราคาจะขยับไปใกล้ สอง ล้านบาท ประมาณเครื่องหมายดอลลาร์ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแม้จะแพงกว่าคู่แข่งบางรุ่น แต่สิ่งที่คุณได้รับคือรถสมรรถนะสูงที่มี ดี เอ็น เอ จากสนามแข่งพร้อมเทคโนโลยีล้ำยุคและภาพลักษณ์ที่ใครก็ต้องเหลียวมอง นี่แหละครับการกลับมาของ Lancer Evolution ไม่ใช่แค่เรื่องของอดีตแต่คือการกำเนิดใหม่ของนักรบสายซิ่งในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนรุ่นเก่าหรือมือใหม่ที่มองหารถขับมันคันใหม่ Evo สองพันยี่สิบห้า คันนี้คู่ควรกับการจับตามองแน่นอน